<laughs> ใครพี่ที่ไม่ได้ไปไหนก็มาฟัง random กันนะ หัวข้อวันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อที่ว่านะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงมาก คุณทำให้เขาคิดถึงมากนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักนะคะ การดูดวงดู random ดู pick a card ทุกท่านเลย เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันนะคะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะ คุณทำให้เขาคิดถึงมากนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ อีกรอบหนึ่งที่มีใจรักการดูดวงดู random วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้านะคะ อย่าคิดเยอะนะคะ เพราะเป็นการ random ไพ่ค่ะนะคะ แล้วพลังงานคุณทำให้เขาคิดถึงมากนะคะเขาคนนี้นะคะกำลัง The Fool เลย รู้สึกว่าตัวเขานะคะอยู่กับน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งในสถานที่อีกที่หนึ่งที่ตัวเขารู้สึกว่า มันสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาไลฟ์สดนะคะ มาไลฟ์สด บรรยากาศข้างนอกบ้างเนาะอ่ะโอเคค่ะนะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงมากเนาะความคิดถึงของเขาอะมันเปรียบเสมือนแบบแรงบันดาลใจนะเขารู้สึกว่าถ้าเขาได้คิดถึงคุณเขาจะรู้สึกดีมากๆเลย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหน่อย มีความโรแมนติก มีความที่มันเป็นเหมือน The Fool เป็นเหมือน The Fool เนาะเป็นเหมือน The Fool เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนค่อนข้างที่จริงจังและซีเรียสกับชีวิตนิดนึงรักใครรักจริงมากๆ คนนี้นะบอกได้เลยว่ารักใครรักจริงมาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีไลฟ์สไตล์มีอะไรเงี้ยเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนคนที่ยึดติดถือมั่นยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องความรัก คนนี้นะ สวัสดีจ้ามารับพลังงานบวกด้วยกันนะ ถ้าวันนี้ตรงกับวันตรุษจีนใช่ไหมวันเที่ยวไหมใช่ไหมทุกคน ซินจียูอีซินนี่หัวใช่นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน คนคนนี้ The Fool ชอบความอิสระชอบเรื่องท้าทายความชอบอิสระเสรี ชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ก็คือตัวเขาเองอ่ะก็ชอบเกี่ยวกับความที่แบบยึดติดใช่ไหมเป็นสิ่งที่ยึดติดยึดเหนี่ยวในใจเขา เขาทำอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะเป็นชิ้นเป็นอัน นะคะ ตัวเขาเป็นชิ้นเป็นอัน มีระบบระเบียบแบบแผนมีวิธีการดำเนินงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนตัวเขาเองนะ ตัวเขาเองเนี่ยกว่าจะผ่านนะจุดอันที่เขาเป็นเหมือนแบบเขาก็เจอปัญหาเรื่องราวมาหลาย ๆ อย่างเนาะแต่ถ้าเขาจะผ่านได้เนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลามากๆเลย ระยะเวลาคือสิ่งสำคัญมากสำหรับตัวเขานะ สำหรับตัวเขาระยะเวลาคือสิ่งสำคัญมากสำหรับตัวเขา ตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนอิสระชอบเดินทาง The Fool เห็นไหมเห็นการแบกไม้ไหมเนี่ยก็คือ <laughs> สัญลักษณ์ของตัวเขาเลยนะคะเขาสัญลักษณ์ของตัวเขาเลยนะอันนี้มา random ท่ามกลาง แล้วก็ตัวเขาอะมันเหมือนแบบตัวเขามันมีความ active ในใจเยอะนะ ตัวเขามันมีความ active เก่งมากมีความสามารถแล้วก็มีความเก่ง เข้ากับสังคมได้เข้ากับผู้อื่นได้นะคะ ได้ยินชัดเจนนะได้ยินชัดเจนกันนะเข้ากับคนอื่นได้เข้ากับผู้อื่นได้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีระบบระเบียบมีแบบแผนมีวิธีการมีการดำเนินงานมีอะไรก็ตาม ที่พอเขามีปัญหาหรือว่าเขามีอะไรใช่ไหมเขาก็จะแก้ไขโดยวิธีการของเขาได้เนาะนะคะเขาจะแก้ไขโดยวิธีการหรือกระบวนการของเขานี่แหละเขามีความคิดเป็นตัวของตัวเองอะทุกคนเขามีความคิดเป็นตัวของตัวเองมีระบบระเบียบที่ว่าสร้างขึ้นมาแล้วตัวเขานะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาโดนใจกับคุณมากๆเลยนะ เหมือนตัวคุณเองอะก็ค่อนข้างที่จะสนใจใส่ใจดูแลแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรให้เขาอะเขารู้สึกว่าตัวเขาอะมันเหมือนแบบมีความรู้สึกแบบเนี้ยมันไม่ได้มีความรู้สึกแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วพอตอนนี้ใช่เปล่าเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอะ มันเหมือนอิ่มใจอะอิ่มใจที่ได้ดูแลคุณอิ่มใจที่ได้ชอบคุณหรืออิ่มใจที่ได้รักคุณ มันเป็นความรู้สึกที่คนคนหนึ่งอะที่อยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะอธิบายให้ใครได้รับรู้หรือให้ใครได้รับทราบในมุมมองสิ่งที่เขาเป็นแต่ว่าความรักของคุณกับเขาอะมันก็มีความที่มันน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะพูดถึงอะมันก็มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันเหมือนแบบคุณแอบรักเขาไหมหรือคุณแอบชอบเขาอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้เนาะ แต่ตัวเขาเองน่ะเหมือนตัวเขาก็รู้ตัวนะรู้ตัวว่าตัวคุณน่ะเป็นในรูปแบบแบบไหนคุณเป็นแบบไหนคุณอะไรยังไงเนาะ คือมันคุณน่ะบอกได้เลยว่าตัวคุณน่ะที่เขามองนะคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะพอเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะแน่นอนค่ะคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แล้วก็โลกส่วนตัวของคุณน่ะมันเหมือนแบบไปโดนใจเขาอะคุณไม่ได้เรื่องเยอะนะไม่ได้เรื่องเยอะไม่ได้เรื่องมากหรือ ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาเหมือนวุ่นวายกับตัวคุณแล้วฉะนั้นคุณก็จะไม่ปฏิบัติแบบนี้กับเขานะชัดเจนไหมคะทุกคน ชัดเจนนะบอกรักไปเลยค่ะถ้าเรารู้สึกว่าเราอะอยากบอกรักเขาเราต้องการที่จะชอบเขาหรือเราต้องการที่จะเหมือนมีใจให้กับเขาเราบอกรักไปเลยนะอาจารย์มองว่าการบอกรักนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะอันนี้มีไพ่เดอะซันขึ้นมาด้วยเขาก็ตรงใจกับคุณนั่นแหละค่ะโอ้แรนดอมนี้ดีจังเลยเนาะเป็นพลังงานด้านบวกนะเขาอะก็โดนใจกับคุณเขาก็ตรงใจกับคุณไอ้ที่ตรงใจอะเพราะว่าเขารู้สึกว่า mindset มันค่อนข้างเหมือนกันอินดี้โลกส่วนตัวเยอะแล้วก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า สนใจอะไรอะถ้าอะไรเข้ามาทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะมันก็จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะทั้งคุณและเขาอะมันเหมือนแบบสามารถที่จะยืดหยุ่นกันได้ระหว่างความรู้สึกกันได้นะคะ คุณกับเขาเหมือนอะไรที่มันไม่ชอบจะมีเรื่องคล้ายๆกันมากนะ คืออะไรที่มันวุ่นวายคุณจะตัดออกไป เขาก็จะตัดออกไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขามองคุณอยู่ คุณมองเขาอยู่ ต่างคนต่างมองอยู่ในมุมของตัวเอง ฉะนั้นการที่คนสองคนกำลังมองคุณอยู่เนี่ย มันเหมือนมีใจที่มันตรงกันเลย แอบรัก แอบชอบ แอบคุย แอบดิว แอบประสานงานทั้งใจ โอ้ มันก็เป็นอันนี้เนาะ โอ้ เขาคิดถึงคุณมากนะ ตอนนี้เขาบอกผ่านมาไพ่24เนี่ยทำอะไรนะ เดี๋ยวไปแอบไปส่องหน่อยสิ เอาสิ ทำอะไรอ่ะ แอบไปส่องหน่อย มันเป็นยังไงเนาะ มัน <laughs> มีความชัดเจนหรือเปล่าเนาะ หรือมันเป็นยังไงเนาะ ฉันจะต้องไปส่องเขาให้ได้ ฉันจะต้องเหมือนแบบรู้ให้ได้ว่าเขากำลังทำอะไร อะไรแบบเนี้ย ตัวเขาเองนะ มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า มันเป็นความรักแบบมุ้งมิ้งอ่ะ คนที่ความรักแอบรักแอบชอบ ไม่ คนในที่ทำงานก็ได้ค่ะ หรือคนที่คุณคิดว่า สงสัยแน่ๆเลย อีตาคนเนี้ย หรือคนคนนี้กำลังมองเราจ้องเราอยู่ ก็เขานี่แหละค่ะ ที่กำลังมองคุณหรือจ้องคุณอยู่นะ พิมพ์เผาจังเลยเนาะ โอ้ พิมพ์เผาจังเลยเนาะ เขามองคุณเป็นเหมือนแบบ Queen of Pentacles ทำงานเก่งหาเงินดูแลคนในครอบครัวเป็นคนที่สร้าง energy ค่อนข้างดีมากๆเนาะ แล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่ม แก๊ง girl เพื่อนคุณนี่แหละค่ะ มันก็มีหลายอย่างเนาะ ไม่ค่อยเปิดเผยหรอกคนคนนี้ ตาคนเนี้ยนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยหรอก ไม่ค่อยเปิดเผยว่าตัวเขาเองอะชอบคุณ หรือตัวเขาเองอะ มีใจให้กับคุณ ตัวเขานะ นะ ตัวเขามีใจให้กับคุณแต่ไม่กล้า เอาสิ ไม่มีความกล้าเลย เพราะว่าตัวเขาก็มันเหมือนแบบก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ลึกลับ <laughs> อยู่ในมุมลึกลับ แต่คุณน่ะ ถามว่าคุณน่ะก็แอบมองเขาทุกวันนะ แล้วเขาก็แอบมองคุณทุกวันนี่แหละ คิดถึงมากจริงๆ คุณเหมือนแบบเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่ในใจ บางฝั่งมันก็อาจจะเวอร์ไปเนาะ แต่มันไม่ได้เวอร์นะ นี่มันคือเรื่องจริงนะ จากไพ่24ตรงนี้นะ Chariot ใจที่มันเร่งรีบค่ะ 5 ใบนี้นะคะ คือตัวตนและความรู้สึกของเขา คือตัวตนและความรู้สึกของเขา เขาอินดี้ เขาโลกส่วนตัวเยอะ The Fool ก็คือการเดินทาง สิ่งที่เขาเดินทางมาหาคุณคือใจที่เขาเปิดกว้างนะคะ Chariot ก็คือคนนี้นะคะ จะทำงานเกี่ยวกับแวดวงทหารตำรวจ หรือข้าราชการกับเจ้านาย ดีลกับเจ้านายประสานงาน หรือทำอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน open ใจจริงๆ นะ เป็นแบบนี้ไหม ใครเป็นแบบนี้บ้าง มีคนน่ะ คิดถึงคุณมากอ่ะ อยากบอกรักคุณ คิดถึงคุณมากนะคะ เป็นเพื่อนเก่าคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่กำลังคุยหรือดีลกับคุณก็ได้นะคะ โอ้ ได้ยินชัดเจนไหม ใครได้ยินชัดเจนบอกด้วยนะ โอเคค่ะ มาดูกันทางความรู้สึกที่มันแท้จริงเลย ทำไมเขาถึงได้แบบว่าชอบคุณขนาดนี้ วันนี้ขออนุญาตนะคะ จับไพ่นะ จับไพ่ที แรนดอมทีละใบแล้วให้ทุกคนฟังนะ มันเหมือนแบบตัวเขาเองอ่ะ ก็เหมือนแบบตัวเขาเองก็พยายามใช่ไหม พยายามที่จะเหมือนแบบทำยังไงก็ได้ ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้เห็นใจ ให้คุณได้รู้เลยอะว่าตัวเขาจริงๆอะเป็นยังไง เนี่ยตัวเขาเนี่ยเห็นปะ ทำงาน พยายามที่จะสร้างจุดเด่นให้กับคุณได้เห็นใช่ไหม เขาและคุณน่ะอยู่ไกลกันไม่มากหรอก บางทีอาจจะอยู่ในที่ทำงานนี่ก็ได้ค่ะ บางทีเนี่ยอาจจะอยู่ในที่ทำงาน อยู่ในที่ safe zone ของคุณ อยู่ในที่ safe zone ของเขา อยู่ในความรู้สึกหรือความทรงจำกัน คือมองกันไปมองกันมาเป็นปลากัดกัน แล้วก็คุยกันดีลกันยังไม่ได้เปิดใจนี่แหละค่ะ คนคนนี้นะ บางทีก็ไม่ได้ไม่เลือกที่จะเปิดใจแต่ชอบกันอ่ะแปลกไหมไม่คุยกัน ไม่ดีลกัน แต่แล้วก็ไม่เปิดใจกัน แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ทางใจให้กันนะ มันมีความรู้สึกว่าทั้งคุณและเขามีความสัมพันธ์ทางใจให้กัน มีความต้องการมีความต้องการนะคะ มีความต้องการให้กัน อยากที่จะเปิดใจอะแต่ไม่มีความกล้า ไม่มีความกล้ากลัว คุณจะไม่รับตอบรับ เอาเซ ตัวคุณจะไม่ตอบรับเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็เขาเนี่ยนะ เป็นคนที่คือมันเก็บรายละเอียดอะทุกรายละเอียดอะที่เป็นคุณหมดเลยนะโอ้เป็นคนขี้กลัวด้วยเนี่ย เป็นคนขี้กลัว เป็นคนระแวง เป็นคนขี้กลัว เป็นคนที่หวาดระแวง ในใจของเขาอะก็ครุ่นคิดนะ อยู่หลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน ตัวเขาเองอะบางทีเขาก็มีมุมที่มันอ่อนโยน มุมที่มันอ่อนแอเหมือนกัน คนคนนี้นะ ต้องการใครสักคน หรือต้องการแรงบันดาลใจให้ใครสักคนเข้ามาในใจเขา เพราะตัวเขามันก็เหมือนแบบเป็นคนอ่อนแออะ ต้องการบททดสอบของชีวิต เขาโดนบททดสอบของชีวิตมาเยอะมากแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาต้องการคุณมาก เขาอยากเจอคุณมากที่สุดเลยตอนนี้ หรือเขาแบบเหมือนไม่ไหวแล้วอะมาเจอกันหน่อยได้ไหมเธอ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ คนนี้นะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เจ้านายรัก เจ้านายเมตตา เจ้านายหวังดี เจ้านายเห็นเขาเป็นบุคลากรที่ดีมากๆ เพราะเขาทำงานเก่งนะคะธาตุไฟก็ใจร้อนอยู่แล้วแหละ ทำงานเก่ง มีฝีมือ เป็นคนมีฝีมืออะนะคะ เป็นคนมีฝีมือ ทำอะไรอะก็มักจะประสบผลสำเร็จอยู่สม่ำเสมอนะคะ และเขามองคุณว่าคุณอะเป็นคนที่มีพลังงาน energy ที่ดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงาน energy ดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณมีพลังงาน energy ดีอ่ะ เขาก็จะชอบใช่ไหม เขาก็จะชอบ เขาก็จะฝันใฝ่ถึงตัวคุณ เขาก็เหมือนแบบตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เวลาเขาทำอะไรอ่ะ เขาก็เลยต้องการที่จะมีคนเข้ามาหาเยอะๆมากๆ หรือทำให้เป็นจุดสนใจในตัวคุณ งี่เง่าก็มีนะ ในระหว่างทางที่คุณกับเขาคุยกันแล้ว หรือว่าอะไรเขาก็มีแหละเนาะ มุมงี่เง่าของเขา อันนี้ก็ต้องให้เขา เพราะเขาก็ <laughs> โอ้ มันเหมือนตัวเขาอะก็ไม่ได้เคยได้ความรักหรือว่าอะไรแบบนี้จากใครนะ พอเขาได้ความรักแบบเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าตัวเขารู้สึกดีมากๆ รู้สึกต้องการ รู้สึกดี รู้สึกว่าอยากจะให้มีใครมา support ตรงนี้ให้ได้ ระหว่างมุมมองของทางด้านเรื่องความรัก ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มันเป็นแบบความรู้สึกที่มัน คนสองคนเนาะ ที่ได้มาเจอกันอะ แอบดู แอบมอง แอบชอบกัน บางคนก็เป็นพ่ออะไรนะ พ่อม่ายแม่ม่าย มาเจอกันอะไรอย่างงี้ <chuckles> โอ้ความชัดเจนก็ไม่ได้เหมือนเด็กอะที่มันมาคุยกันหรือดีลกันไหมโอ้มันเป็นในมุมมองแบบนั้นมันเป็น feel น่ารักนะอ่อนโยน feel น่ารัก feel อ่อนหวานแล้วเป็น feel ที่มันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ยแล้วพอมันได้จะมาเจอกันอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันแบบ ย้อนกลับไปไหมในวัยเยาว์อีกรอบหนึ่งบางคนน่ะเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มาคุยกันหรือชอบกันก็จริงนะแต่ว่าพอย้อนกลับมาแล้วอ้าวเป็นวัย ทำไมมันเหมือนแบบย้อนกลับมา18อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะความรักนะคะความรักที่คุณให้เขาความหวังดีและอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบเนาะเขาก็ชอบตรงนี้นะอ่ะโอเค random นี่เป็นพลังงานบวกนะที่เขาแบบอยากที่จะบอกคุณนะคะแล้วก็เนี่ยมันคือการเล็งเห็นการมองเห็นความต้องการหรืออยากให้คุณเข้ามา support ใจนั่นแหละค่ะเอาง่ายๆเขาอยากให้คุณเข้ามา support ใจอยากให้ดูแลอยากให้แก้ไขในใจเขาให้ได้และพลังงานภาพรวมตรงนี้มันจะเป็นพลังงานภาพรวมที่ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกอะนะคะเขาชอบคนที่มีเป็นพลังงานบวก ธาตุดินค่ะชาวราศีพฤษภกันมังกรมีนกรกฎพิจิกก็จะเป็นธาตุน้ำใช่ไหมฉะนั้นคนสองธาตุที่เจอกันก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นใจดีไม่ใจร้อนค่ะก็จะเป็นคนที่มี moment ความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาอะค่อนข้างที่จะชอบกิมมิคความรู้สึกที่มันเป็นอ่อนโยนอ่อนโยนแบบเนี้ยชอบมากอะไรที่อ่อนโยนเขาชอบมากแล้วตัวคุณอ่ะมันตอบโจทย์ตรงนั้นให้เขาเลยอ่ะยิ้มใช่ไหม สวัสดีนะคะบอกแล้ววันตรุษจีนนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของผู้คุณแน่ๆเลยนะคะมันเป็น random สั้นๆทุกคนนะฟังแล้วก็รับพลังงานบวกไปอย่าซีเรียสนะคะมันเป็นการเล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆมันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะตรงหลายคนเพราะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์ใช่ไหมมีคนกำลังแอบดูอยู่ในนี้ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ไปต่อค่ะฉะนั้นคนนี้นะคะที่เขาอะชอบคุณหรือเขาแอบชอบคุณอยู่เนี่ยเพราะว่าคุณน่ะเก่งอันดับแรกเลยคุณเป็นคน มีมาตรฐาน หรือมี mindset ที่มันเป็นบวกอะ หรือคุณคิดบวกอยู่เสมอเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนคิดบวกฉะนั้นแน่นอนค่ะการคิดบวกอะน้อยนะ ผู้หญิงบางคนน่ะก็จะน้อยมากนะที่จะมานั่งคิดบวกหรือคิดอะไรแบบเนี้ย บางคนก็คิดเรื่องเยอะคิดเอาแต่ตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วถ้าเป็นผู้ชายใช่แอบดูเอง <laughs> บางครั้งเราก็ไปแอบส่องเขาเหมือนกันโอ้ไม่ใช่เขาแค่ส่องคุณน่ะบางครั้งอะเราตัวเราเองนี่นะคุณนี่แหละค่ะก็ไปแอบส่องเขาเหมือนกันฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มันเป็นพลังงานที่มันจูนกันนะเขาจะบอกว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กันหรือคนที่เคยเจอกันแล้วอะจะได้มาเจอกันก็นี่ค่ะมันเป็นช่วงจังหวะ มันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆหรือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมันก็อยู่ที่การปฏิบัติตนของคุณและเขากันทั้งคู่แต่ตอนนี้มันเหมือนคนที่กำลังมองกันอะเหมือนปลากัดอะที่กำลังมอง ที่จ้องกันอยู่อะแล้วบางคนก็อยู่ในที่ทำงานนะแอบมองกันมีหลายๆคนใช่ที่ทำงานหนูไหมคะอาจารย์อ๋อใช่เลยค่ะคนนี้แหละค่ะแต่ต้องดูให้ดีนะเพราะคนนี้มีเล่ห์เหลี่ยมและมีแพรวพราวทางด้านเรื่องความรักนะเขามีเสน่ห์คุณสังเกตได้เลยนะถ้าคนคนนี้มีเสน่ห์นะคะเจ้านายรักเจ้านายเมตตาก็คือเขาเนี่ยนะคะใบหน้านิ่งๆไม่ยิ้มเท่าไหร่ ได้แอบรักก็ดีเท่าไหร่แล้วใช่ได้แอบรักบางคนบางทีเราไม่ต้องเป็นเจ้าของเขาก็ได้ค่ะเราได้แอบรักเขาเราได้หวังดีกับเขาเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีอะ บางคนว่าอุ๊ยชอบบอกว่ามันมีแต่ในนิยายแต่ชีวิตจริงมันก็มีนะคะชีวิตจริงที่เราแบบมีบางคนที่แอบรักคนที่มีเจ้าของแล้วหวังดีตลอดเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้คิดเกินเพื่อนมันก็อาจจะมีความคิดเกินเพื่อนแต่ว่าหักห้ามใจได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับศีลข้อ3หรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็ทำได้ค่ะแต่ว่ามันเป็นความรักที่เจ็บปวดเหมือนกันก็อยู่ใน random นี้แหละแต่ สิ่งที่คนคนนี้พยายามที่จะลุกหน้าหรือเข้าหาคุณก็คือพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขาอะมีตัวตนที่สุด พยายามที่จะต้องทำยังไงให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองจะต้องเป็นเจ้าของคุณให้ได้คนคนนี้นะ คนนี้ประมาณว่าถ้าเปรียบก็พระช้าๆช้าๆได้พระเล่มงามไม่รีบร้อนค่ะไม่เป็นไรใครจะไปก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันตามไปได้อะไรแบบเนี้ย เป็นในเรื่องแบบนี้ค่ะและเป็นคนที่เคยผิดหวังกับทางด้านเรื่องความรักมาทุ่มเทให้กับความรักเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะความรักของเขามันไม่ได้แบบรีบร้อนเหมือนคนอื่นว่าฉันจะต้องรีบฉันจะต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ใช่ค่ะเขาจะต้องมองและเล็งก่อนว่าคนคนนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่แล้วเขาก็ไม่ชอบคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าใจสเต็ปการใช้ชีวิต แล้วก็เยอะ แยะมากมายอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นคุณก็อยู่ในโจทย์นั้นของเขาละค่ะจ้องมองจ้องดูอยากมาหาต่างแดนต่างประเทศได้หมดละค่ะนะคะเตรียมพร้อมที่จะมามีเซอร์ไพรส์ให้ นะคะอยากจะมาทักทายอยากจะมาเจรจาสื่อสารให้คุณได้รับทราบให้คุณได้รับรู้เพราะเก็บหัวใจตอนนี้ไว้ไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดีนะอ้าวพลังงานตรงที่สุดเลยค่ะแอบดูในที่ทำงาน <laughs> ดูให้ดีนะคะ <laughs> ดูให้ดีนะคะไม่ใช่ไปดูคนที่มีเจ้าของแต่ก็แค่ได้แอบมองเนาะมันก็เป็นพลังงานความรู้สึกแบบ energy ที่มันเป็น endorphin ใช่ป่ะสาร endorphin ก็คือสารแห่งความสุขของที่เราได้ดูใครโอ๊ยฉันชอบจังเลยเหมือนเราชอบดาราเกาหลีใช่ไหมฉันชอบคนเนี้ยฉันแบบอยากจะ ฉันจะชอบคนนี้แต่เราก็รู้แหละว่า ศีลธรรมมันคืออะไรอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกเขาก็รู้สึกแต่เขาก็เก็บอาการหรือเก็บความรู้สึกนี้ไว้เหมือนกันเช่นกันพลังงานดีๆเนาะคนนี้ทำงานเก่งค่ะทำงานกับเจ้านาย นะคะมีลูกน้องถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นมีลูกน้องและมีบริวารที่ค่อนข้างดี มากๆธาตุดินค่ะชาวราศีพฤษภกันย์มังกร ธาตุดินก็จันทร์พฤหัสเหมือนครูบาอาจารย์เขาจะมีความนิ่งและสุขุมเขามีความนิ่งและสุขุม เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีชั้นเชิงมีความคิดมีสติและ justice เกิดขึ้นว้าวคนนี้ตรงมากๆนะคะทำงานทางด้านเรื่องเอกสารจะเด่นมากๆคนนี้นะแต่ใจร้อนแต่เขาจะไม่ค่อยใช้มุมมองของความใจร้อนอะมากระทบกับคุณหรอกเพราะว่าคุณไม่รู้เรื่องไงแต่ถ้ากับคนในที่ทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนมีการแข่งขันมีการต่อสู้มีแรงอิจฉาริษยาในที่ทำงานเขาก็ต้องเป็นมุมมองแบบนี้แต่เขาจะไม่เอาร่างสองหรือสิ่งที่เขาเป็นแบบเนี้ยมาให้คุณได้รับรู้รับทราบ <laughs> นี่ค่ะนะคะใจเขาใจดีเอาจริงๆแต่ถ้าดูตามตรงนี้แล้วนะคะเขาใจดีค่ะเขาใจดีมากเขาเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีมิตรไมตรีเหมือนกับคุณคุณ friendly คุณน่ะเป็นคนที่มีทรงพลังทางด้านบวกมากๆรอบข้างของคุณเนี่ยเขาก็จะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมสังคมคุณสภาพแวดล้อมคุณมีแต่คนแบบจิตใจดี เขาเชื่อเรื่องพลังงานบวกที่ดึงคนน่ะที่มีความใจดีมีความคิดดีๆมาจูนกันฉะนั้นเขารู้สึกว่าจะไม่วุ่นวายอะถ้าได้คบคุณหรืออยู่กับคุณเขาต้องรู้สึกไม่วุ่นวายแน่ๆเลยเขาต้องรู้สึกว่าตัวเขาจะต้องมีอะไรที่ดีๆแน่ๆเลยฉะนั้นแน่นอนค่ะพลังงานนี้มันตรงกับคุณ 99% ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีแล้วก็อย่าไปเครียดนะคะชีวิตคนเราเครียดมาเยอะค่ะเราผ่านเรื่องเครียดมาเยอะแล้ว <laughs> พอเรามาเจอ แรนดอมนี้เราก็อย่าไปเครียดเนาะอยู่ใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะแต่วินาทีที่เราอยู่เนี่ยเรา ต้องอยู่อย่างความเป็นจริงเนาะ แล้วโอ้เขามองนะคนนี้เป็นคนมองการไกลมากมีสติปัญญาที่ค่อนข้างที่จะเฉียบแหลมแล้วก็ มีสิ่งที่มันเติมเต็มมากๆในชีวิตของเขาเขามองมุมมองของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นพลังงานน้อยๆนะมันเป็นพลังงานทางด้านเลเวลสูงขึ้นไปฉะนั้นแน่นอนค่ะพลังงานที่สูงขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้เขามีมุมมองเป็นเหมือนครูบาอาจารย์นะคุณนะคะเขามองออกว่า คุณน่ะเป็นคนยังไง เป็นคนนิสัยยังไงคบได้ไหมหรือคบไม่ได้หรือเป็นคนใจดีไหมหรือเป็นคนที่มีความโมโหโกรธหรือว่าอะไรไหมคุณเป็นคนใจดีเขาก็อยากจะเข้าหาคุณแน่นอนค่ะความใจดีทำให้เขาตื่นตัวตลอดเขาไม่ชอบคน ใจไม่ดีหรือเป็นคนไม่น่ารัก เขาเจอเรื่องความไม่น่ารักมาเขาก็เลยไม่อยากจะเจออะไรแบบนี้เนาะพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะวันนี้คุณเป็นเหมือน The Star แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาค้นหามากที่สุดค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะซินจียูอีซินนี่หัวชัยค่ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะ ขอบคุณมากๆใครที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกดแตงให้ love you ทุกท่านเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ